สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับ ทั้งท่านที่ติดตามในช่อง YouTube Channel แล้วก็ใน Facebook Fanpage เลยนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เปิดประเดิมศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปผมนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีโชคมีลาภมากมายนะครับคิดจะอยู่อาศัยที่ไหนก็ให้อยู่เป็นสุขนะเป็นที่รักจากเป็นที่รักทั้งของมนุษย์และเทวดาเลยอยู่ที่ไหนก็มีความสุขไปทุกที่นะครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะใครกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกด Follow กดแชร์อะไรเหล่านี้นะครับครบทั้งสองอย่างสามอย่างนี้ขอให้พรเป็นไปแบบสองเท่าสองเท่าเลยนะฮะ ฝากประชาสัมพันธ์ทั้งสองเรื่องนะครับผมลงคลิปดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยแล้วนะทั้ง สิบสอง ราศีเลยสามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพยากรณ์เรื่องของดวงเมืองนะครับใครไม่อยากฟังดวงเมืองเนี่ยเลื่อนผ่านได้เลยนะฮะในช่วง สิบ นาทีแรกโอเคไหมฮะนะครับไปฟังคลิปของแต่ละลัคนาได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากฟังดวงประเทศด้วยอยากรู้ภาพรวมๆอะไรเงี้ยจะได้จัดแจงตัวธุรกิจการค้าได้นะครับก็ฟังคลิปกันให้หมดนะครับแล้วก็ท่านไหนที่จะติดต่อดูดวงกับผมเนี่ยก็ทาง คิว อาร์ Code ข้างๆนี้เลยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ติดต่อกันมาผมก็มีช่องทางในการดูหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้ไม่ซ้ำใครคือทำคลิปวิดีโอให้ก็จะออกมาเป็นคลิปแบบที่ท่านเห็นบนหน้าจอนี้แหละนะครับส่งคลิปไปให้เลยมีท่านคนเดียวที่สามารถดูได้นะครับหรือถ้าอยากมีการคุยสนทนาก็นัดหมายกันว่ากันมานะครับไม่มีปัญหาก็เข้ามา เยี่ยมชมกันมามามาติดต่อกันเผื่อได้ดูดวงนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาผ่านไปสองนาทีแล้วเดี๋ยวไปคลิปทั้งสิบสองราศีกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะฮะดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นี่นะมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นดาวประจำตัวซึ่งมันย้ายทุกเดือนนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันเรามาคุยกันในดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่กันก่อน เอ่อเริ่มต้นที่ดวงแรกก่อนดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นดาวเจริญอริตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะดีมีปัญหาอะไรท่านไหนมีเรื่องประเด็นคดีคงคดีความมีโอกาสชนะคดีนะดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับเอ่อแต่มันอยู่ร่วมดาวพระศุกร์อะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีความรุนแรงนิดนึงแต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพูดค่อยจาทำใจเย็นเดี๋ยวดาวพระศุกร์มันย้ายนะครับมันก็จะดีเองต่อไปดาวพระราหูเลขแปดดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยนะค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่ามีความไม่แน่นอนคือเอ่อสัญญาอะไรต่างๆที่เรามี นะครับคู่สมรสอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยการเจริญเติบโต ความก้าวหน้าชื่อเสียงความสำเร็จมี แต่ไม่แน่นอน ยังไงก็ตามแต่ความสำเร็จอะไรต่างๆที่ได้มาในช่วงเวลานี้นะครับให้ ไว้อย่าเพิ่งไว้วางใจมันว่ามันจะอยู่กับเราแบบจีรัง พยายามรักษาประคองอย่าเพิ่งไปหลงละเลงว่าเฮ้ยมันสำเร็จแล้วยังไม่ใช่นะครับต่อไปก็ดาวพระพฤหัสเลขห้าดาวพระพฤหัสเลขห้าเป็นดาวเจริญพันธุและเป็นดาวเจริญมรณะโคตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนมรณะเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องสุขภาพร่างกายไม่น่าห่วงค่อนข้างที่จะดีเรื่องการเดินทางเดินทางไปแล้วประสบความสำเร็จประสบผลที่ดีนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ไม่มีปัญหาทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยนะครับต่อไปดาวพระอังคารเลขสามดาวพระอังคารเลขสามเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับแล้วก็ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ อ๋อเมื่อกี้พระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะขอโทษทีนะครับ ดาวพฤหัสเลขห้าเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อมรณะนะครับตอนโคจรอยู่ในเรือนมรณะนะเรื่องการเดินทางไม่น่าห่วงอย่างที่ผมบอกนะไม่มีปัญหาสบายใจได้นะครับเอาใหม่นะต่อไปนะก็ดาวพระอังคารเลขสามดาวพระอังคารเลขสามเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเข้าไปในเรือนกัมมะนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ชื่อเสียงความสำเร็จยังคงดีอยู่จะประกอบหน้าที่การงานอะไรยังคงได้รับความนับถือได้รับความได้รับการยอมรับนะครับทั้งจากคนที่ร่วมงานหรือญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายต่างๆมีโอกาสได้ ไปกลับไปเจอญาติผู้ใหญ่นะครับไปแสดงความสำเร็จของตัวเองให้ญาติพี่น้องอะไรได้เห็นช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับแล้วก็ดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ดวงสุดท้ายคือดาวพระพุธเลขสี่ ดาวพระพุธเป็นดาวเจริญลาภะแล้วก็เป็นดาวเจริญกระดุมพระนะครับโคจรเข้าอยู่ในเรือนปุตตะ ยังโคจรอยู่อย่างนี้เป็นประเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนอะไรก็ตามแต่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือ ผลตอบแทนจากการลงทุนมีบ้างแต่มีน้อยไม่มากหรือถ้าได้มานะครับก็ติดติดขัดขัด ไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้มาง่ายๆสักทีเดียวแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ไม่น่ากังวลอะไรช้าเท่านั้นเองนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมด สามดวงแต่สองวันนะครับเอาวันแรกก่อนโดยวันที่สิบห้ามกราคมสิบห้ามกราคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีสิงห์โคจรเข้าไปอยู่เรือนอริ ดูตารางดาวเลยกระดานดาวได้เลยนะครับไปร่วมพระศุกร์กับเสาร์ศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูที่น่ากลัว แล้วดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอริไปเจออีกสองตัวนี้อีกแหม ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ใครมีปัญหาเรื่องคดีความนะ นะครับหรือจะทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะช่วงนี้ อย่าเพิ่งห้าวนะครับเลื่อนอะไรออกไปได้ให้เลื่อนไปก่อนขยับเวลาได้ก็ให้ขยับเวลาไปจะขับรถขับรถเดินทางไปที่ไหนนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าไปทำผิดกฎหมายเดี๋ยวโดนเรียกเข้าด่านมันจะยุ่งนะครับต่อไปนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ยี่สิบห้า มกราคมมีดาวย้ายพร้อมกันสองดวงคือดาวพระศุกร์เลขหกและดาวพระเกตเลขเก้า มาเอามาว่ากันในดาวพระศุกร์ก่อนละกันดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสัจชะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรมาเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์มีงานนะนะครับมีงานเข้ามามีเพื่อนเข้ามามีเพื่อนๆนำงานเข้ามาหรือเรานำเพื่อนๆไปร่วมกันทำงานนะครับมีคู่ค้ามีคู่สัญญาใครยังตกงานอยู่ช่วงนี้มีจังหวะได้งานด้วยนะครับแสดงความยินดีแล้วก็ดาวพระเกตเลขเก้าดาวพระเกตเลขเก้าโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสัจชะเออ ดูท่าทางชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยกลุ่มเพื่อนสังคมเนี่ยจะไม่น้อยนะนะครับรอบนี้แต่ว่า ยังไว้ใจใครไม่ได้จะทำอะไรก็ตามแต่ เราเอาความคิดเอาความรอบคอบตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับจะฟังผู้อื่นก็ฟังได้แต่เราต้องเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเอาละภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับแล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆอีกนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เอาไว้ให้ผมด้วยนะครับท่านไหนติดตามทาง Facebook Fanpage ก็กดไลค์กด Follow นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อผมทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ มาทำเพราะความรัก อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้มาติดตามรับชมกันใครสนใจก็มาดูดวงดูฮวงจุ้ยกันได้ไม่มีปัญหาสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ